สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับสาวหล่าคือเก่าพี่น้อง ลมพัดวอยๆ บ่วอยแล้ว ลมพัดเวิงๆ
เนาะ สบายดีพี่น้อง เสียง
เฮาก็สิพากันจัดเมนูแกงหน่อไม้
เออ มันไป
แกงหน่อไม้สดฮ้อน
ๆ โต้ลมหนาว
โต้ลมหนาว กะหนาวอีหลีเด้ ลมแฮงๆ
เหนียว
อันนี้คือหน่อไม้แกงซุม หน่อไม้กินซุม
ครับ
หน่อมัน โอ้ย หน่อเดียวก็พอ
เขาว่าเอาหน่วยเดียวมันบ่พอนะเอื้อย
สิเอาไปแกงหมดนี่บ่นี่ ขี้ฝุ่น ลม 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 มื้อที่ 2 แล้วที่ลมแฮง
กินน้ำเจ๊เป็น
โดย โดย
หย่ำนี่เด้อ หย่ำเด้อ มันคาคอนะลูก
คล้ายๆหน่อไม้ไผ่บ้านพี่น้อง แต่ว่าบ่แม่นเนาะ หน่อไม้
คล้าย
หน่อไม้
แต่ว่า
แกงซุม
ต้มนะมันสิบ่น้ำแดงคือหน่อไม้ไผ่บ้านนะ หน่อไม้มัน ไม้ไผ่บ้านนะมันสิน้ำแดง
คันเว้ากันหน่อไม้หวานนั่นแหละ เขาเอิ้นกันทั่วไป แต่เฮาเอิ้นหน่อไม้กินซุม หรือว่าแกงซุม
หน่อไม้แกงซุม
เออ เพราะว่ามันต้องกินหลายคนมันจั่งสิแซ่บ แกงหน่อไม้ ตำบักหุ่ง ข้าวปุ้น หยังประเภทแนวนี้นะ มันต้องกินหลายคน ซอยจุ๊แนวนี้
ซอยจุ๊กินผู้เดียวเลยเฮ้ย
บ่ หลายคนมันจั่งแซ่บ
แซ่บ
กินหลายคนมันแฮ่งแซ่บ
กินหลายคนผัดบ่แซ่บเด้ กินบ่ทันกัน
โอ้ย นั่นแหละมันแซ่บ
น้ำเจ๊เป็น
โอ้ย
พอเด้อ พอเด้อ แกะเป็นอยู่หั่นเด้อ ประมาณ 2-3 โมงพู้นแหละสิได้กิน
เออ ก็สิต้ม
แกงบ่าย บ่แม่นแกงเที่ยง
หาก็กินข้าว
มันก็กินข้าวหว่าง 11 โมง ตอนนี้สิเที่ยงแล้ว
ไปไสลูก
อยากนอนแล้วบ่จักบัดนี้
11 โมงนี้
นั่งสูงแท้เฮ้ย
เฮ็ดหยังลูก
สิจักหรือสิทุบนี่
ว่าสิทุบเอา
ทุบเอามาแล้ว มันจั่งแซ่บ
มันเป็นป่องอยู่แล้วนะ
ทุบง่ายปานหยังวะ
แม่ มาแล้ว
ใกล้ๆ นี่
ทุบไสนี่
ทุบนี่
ไปเอามาทุบโลด ไปเอาเคียงเอามาทุบโลด
เอาแล้ว มันก็เอาอ่อนนี่
พ่อมาเติมแน่ดี
หยัง
มาจ่อยหำบ่
ซ่อยหยังลูก
ซ่อยหยัง
ซ่อยแมว ซ่อยแมว
เป็นหยังจึงให้ซ่อย
ซ่อยเด็ก ตัวได้
ข้อยสิทุบมาดใหม่เด้อนี่เฮ้ย
ทุบแนวใด
สากกะเบือเพิงๆ ใส่เลย
เออ
กะล้างก็ได้จังทุบ จังสิไปอันนี้เด้ ล้าง เอาใหญ่ๆ บ่
โอ้ มันได้สิเห็น
เจ้ามักใหญ่ๆ คือมักน้อย
ๆ เนาะ ทุบอันนี้มันยังบ่กระเด็นกระดอนบ่ ถืกแต่ตัวเก่ามันก็สิมุ่นหมดแล้ว ก็สิเป็นป่นซะแล้ว ทุบแล้วก็เอาออกติตัวแล้วนะ
โอ้ นี่นะ มันสิมุ่นไปเลย โอ้ยเฮ้ย
ตะกี้เพิ่นสิทุบซื่อ ทุบแบบใหม่พี่น้อง มันจั่งบ่กระเด็นกระดอน น้องสาวหล่าว่า คือบ่เอาลงครกโลดซะ
มันบ่แม่นทุบ มันตำสิ
ตำเอาโลด
โอ้ย เว้าอีหยังน่ะ
โอ้
กระเด็นบ่
ปานนั้นยังกระเด็น บอกว่าตัวแล้วนะ เอาออก มันก็เป็นน้ำยายอยู่เท่านั้นแหละ มันก็มื่นแล้ว
แม่
มุ่นหมดนะโตผู้
ข่อยมักมุ่นๆ ข่อยบ่ได้มักใหญ่
ไปไสลูก เออ พ่อถ่ายคลิปให้แม่อยู่นี่ ไปเล่นโลด ไปเล่นโลด
หำบ่เห็นบ่รถหยังไปน่ะ หือ บ่เห็นบ่ลูก ผมก็ใหญ่โพดว่าเฮ้ย หำอย่าออกไปนะลูกเด้อ หำบ่ออกไปเด้อ คนอยู่ที่โลก มันพิง
เฮ็ดหยังลูก เออ พ่อสิตีให้นี่ ออกไปไส ออกไปไสอันนั้นน่ะ แกงใส่กบบ่
เข้ามาลูก เข้ามา ไก่เตะนะ
มันจั่งสินัวเนาะ แกงใส่กบใส่กระดูกหมู
มีกระดูกหมูบ่
หมดแล้วบ่มื้อน่
ะ แม่เอื้อยปิ้งบ่
ใส่แต่กบก็ได้ แซ่บๆเลย
ต้มไว้แกงมื้อหน้านำ แกงเบิด
โอ้ คันแกงมื้อนี้มันก็กินบ่หมดดอก หลาย
กินออกไปกินละ
ไม่นะลูก เรียบร้อย
พอแล้ว สองอันนี้เด้ เฮ็ดแนวใดเอา
จักเอา
จักเอาบ่ คันเราเขาจัก เออ จักทางนั้นต้องมันจั่งไว
สองคาแรคเตอร์
มีสองระบบ
มาเด้อลูก มาเด้
จ้า
ส่งมันคือเปียก
ยั่วเฮ้ย ล้างอยู่นี่ฮะ จะมันสิเปียกบ่ท่านะ
บ่เห็นก่อนบ่
นั่นแหละจั่งว่ายั่วนะ
โอ้ย มันก็หลายนะ
หลายก็ยังว่า
ตอนใหญ่โพดจัง
ตัวใหญ่โพดเลย
เจ็บหัวมัน มีอีเกิ้งก็
คือกัน
โอ้ย เห็ดนี่ให้มันไวๆนะ <laughs> อีเกิ้ง
อีเกิ้ง
เกิ้งบ่
เกิ้ง ปิ
โอ้
แม่
โอ้ย
แม่
ไปนอนลูก ไปนอน
มา ตุ้ม
ตุ้มไปไส
ตุ้ม มันหน่อไม้กันเด่น กินตุ้ม ไหนแค่อันนี้ ไหนบ่ กิน กินได้บ่
ดังไฟ บัดนี้ก็ได้ต้ม
มันไหม้มันก็ได้
มันเปียกแฮง มันต้องพอดีชุ่มนะ มันจั่งไหม้ อันนี้มันมีแต่น้ำมัน
มีแต่น้ำเนาะ
มันมีแต่น้ำ
เขาเจ้าหาเห็ดดินเฮ้ย
อยู่ไส
ไปเล่นน้ำก่อนนะ
มันยังออกตลอดเลยเนาะ เห็ดดิน เห็ดดอน เห็ดรวม ส่วนหลายนะมีแต่เห็ดดินออกนะ
งาม
ออก บ่ได้ออกฮกได้เห็ดดิน
ออกเป็นแป้นหนึ่งนะ
เออ แถวไฮ่นอกไฮ่นา ออกเฉย
อันนี้จูงงาม
แถวเดิ่น
แกงสุดเนาะ
มีแต่เห็ดดินออกหลาย ออกเป็นแป้นเลยยามนี้ แถวเดิ่นไปทางเฮา แถวเดิ่นกกหว้าแหละ เห็นอยู่จูมหนึ่ง เฮามื้อนั้นก็เก็บจ้ะ คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับน้องสาวหล่า สบายดี